สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Farlin ฟ้า วันนี้มาอัดวิดีโอในห้องน้ำไม่รู้ว่าเสียงจะก้องไหมนะคะ รู้สึกแสงที่นี่ดีสุดแล้วนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะ มันมืดมากอะ แต่ว่าห้องน้ำก็แบบ เสียงน้ำหยดดริปตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องสมัครแอร์กันต่อจ้ะ ว่าฟ้าสมัคร Emirates ได้ยังไง คือไม่มีขาตั้งกล้องเรานั่งอยู่ในส้วม คือนี่คือห้องน้ำ สภาพนี้นะคะ จะอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน 3 2 อ่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Farlin เหมือนเดิมนะคะ Farlin ฟ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะสำหรับ EP 3 นะคะ เรื่องสมัคร Air Emirates นะคะ มีข้อความ inbox มาหลายข้อความมาก อยากให้ฟ้าใสรีวิวขั้นตอนการสมัคร EK ของฟ้านะคะ ส่วนตัวเนี่ย ฟ้าสมัครมาตั้งแต่ปี 2014 นะ ก็ หลายปีมาแล้วเนาะ ปีนี้เท่าไหร่ 2019 5 6 7 8 ประมาณ 4 ปีแล้วนะ และถ้าถามว่าฟ้าได้ข่าวมาจากไหนนะคะ ก็คือข่าวของเว็บไซต์ Emirates เลยโดยตรงนะ Invitation Day นะคะ Invitation Only ก็คือเราต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของ Emirates นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียด ชื่อเราพวก เรซูเม่รูปถ่ายต่างๆนะคะ แล้วก็ submit ไป หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการส่งอีเมล เข้ามาก็จะเป็นส่งมาว่า congratulations you have been selected นะคะ on invitation day วันที่นี้สถานที่นี้ dress code แบบนี้ แล้วก็ให้มาในเวลาที่กำหนดนะคะ ของฟ้าเนี่ยจะได้เป็นช่วง 8 โมงเช้านะคะ เป็นต้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย คนที่ walk in ไม่มีสิทธิ์เข้าไปสอบนะคะ ที่ไปสมัครนะคะ การแต่งตัว dress code นะคะ ก็เป็น business attire นะคะ ของฟ้าใส่ชุดยูนิฟอร์มพนักงานหลุยส์วิตตองไปเลยค่ะ เข้าไปเนี่ย 8 โมง ไม่ได้เข้าห้องสัมภาษณ์นะเธอ 8 โมงนี่คือคิวอยู่ถึงหน้าโรงแรม ได้ยินมาว่าคนสมัครประมาณ 3,000 คน ไปถึงก็จะเห็นชะนีหลายแหล่นะคะ ไปยืนไหว้พระอยู่หน้าโรงแรมนะคะ ไหว้ศาลพระภูมิเพื่อเซ่นไหว้ ให้เข้ารอบนะคะ รอบนี้เขาจะเรียกว่ารอบ pre screen ค่ะ pre screen เนี่ยก็จะเป็นรอบตัดออกเลือกเข้าตัดออกเลือกเข้าตัดออกเลือกเข้า คนนี้ไม่เอาคนนี้ดี คนนี้เอาเป็นรอบ3วินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยฟ้าก็รอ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 นะคะ ถึงคิวฟ้าแล้วนะคะ มีกรรมการทั้งหมด 3 คนนะคะ 2 คนเป็นคนอินเดีย อีกคนนึงเป็นคนอียิปต์นะ น่าจะเป็นอาหรับิก เป็นป้าอาหรับิกดูใจดีใจดีนะคะ คนอินเดียก็จะดูแบบว่าดูดุนิดนึงอะไรเงี้ย ฟ้าก็นึกในใจ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยขอให้ได้ป้าอาหรับิกเถิด เพียง ได้ป้าอาหรับิก ฉันได้บารมี หลังจากที่เขาเรียกเข้าไปนะคะ ดิฉันก็ยืนอย่างสง่างาม ยื่นเรซูเม่ Hi, how are you? I am Fasai. I work for Louis Vuitton now. I love service job so much. Hope you have a great day. I saw you have so many like candidate coming for interview with you. Hope you have time to enjoy Bangkok after you finish your work today. ไม่ขนาดนี้ไม่ขนาดนี้ในใจคืออยากจะพูดแบบพูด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 ทุกสิ่งอย่างเขาก็หยุด เขาก็ถามเรื่องงาน Oh, you work for Louis Vuitton, how many years? Oh, I've been 2 years. I enjoy my job so much. But then why you want to join us? But I adore traveling. I want to be see the world. I would be a great opportunity to join Emirates Airline as a cabincrew. Hope you consider me. Thank you so much. And that's it. ป้าก็อ่ะมึงไปได้แล้วมึงไปได้แล้วดิฉันก็ยิ้ม ย่อไหว้ bye bye หน้าประตูค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาไปรอหมายเลขเข้ารอบตอนบ่ายโมงไปกินข้าวกินปลา หลังจากไม่ได้กินข้าวเลยตื่นเต้นมากตื่นเช้าแต่งหน้าเองนู่นนี่นั่นนั่งรถไฟฟ้ามาสมัครอีกนะคะ ก็ถึงเวลาไปรอผลด้วยหมายเลขนะคะ เขาก็จะเขียนหมายเลขอยู่หน้าห้องค่ะ แปะว่าใครผ่านเข้ารอบบ้างจำไม่ได้ละหมายเลขอะไร ลืมไปแล้วนานแล้วก็สมมติแล้วกันว่าดิฉันได้หมายเลข 15 ก็ไปดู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 เฮ้ยมีหมายเลขตัวเองอะคิดว่าฉันต้องผ่านแน่เลยคือแบบฉันนะพูดกับป้าเยอะมาก ฉันอยากจะ present ความเป็นตัวฉันกับป้า แต่แบบว่าเราก็พูดไม่หมดนึกออกปะเดี๋ยวเขาจะกลัว ก็คือพูดให้พอเหมาะพอควรกาลเทศะนะคะ ไม่ใช่แบบว่าพุ่งเข้าไปหาเลยคุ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 ยป้ากลัวอันนี้จะไปกินหัวผู้โดยสารอะไรเงี้ยและเขาก็นัดมาวันรุ่งขึ้นนะคะ เพื่อทำ group discussion ค่ะ รอบนี้จะเป็นรอบจับเป็นจับตาย <laughs> ชี้วัดชะตาชีวิต ดูว่าเราภาษาอังกฤษดีแค่ไหน รอบนี้จะเป็นรอบที่คนตกเยอะมากนะคะ บางคนหลาย ๆ คนผ่านเข้าไป pre screen แต่ว่ารอบกรุ๊ปเนี่ยตกไม่เป็นท่าเลย เพราะว่าตื่นเต้น ส่วนฟ้าใสเองเนี่ยก็ตื่นเต้นนิดหน่อยละเอาจริงก็ตื่นเต้นแหละแหมคนไม่เคยเข้ารอบแอร์ตะวันออกกลางถูกปะไปสอบที่ไหนก็ไม่เอาไม่มีใครเอาตกตลอดเลยอะแล้วแบบเฮ้ยครั้งแรกที่ฉันแบบได้เข้าไปอะฉันต้องแบบทำให้ดีที่สุด ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องได้ ฉันอุตส่าห์ลางานบอกหัวหน้าว่าท้องเสีย ฉันต้อง กรรมการก็คือชุดเดิมนะคะ เขาก็จะให้เราแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นทั้งหมดประมาณ 4 กลุ่ม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะทำเกี่ยวกับเหมือนดีเบตกันว่า ลืม อ๋อ นึกออกแล้ว <laughs> มันนานแล้วเธอป้าแก่แล้วบินมากสมองรวน ก็คือเขาจะให้แบ่งกลุ่มหนึ่ง3คนนะคะ แล้วก็จะมีประมาณจำไม่ได้ละกี่กลุ่มประมาณ 10 กลุ่มได้นะคะ แล้วก็จะให้เลือกนะคะ แผ่นภาพขึ้นมากลุ่มละแผ่นนะคะ แล้วให้อธิบายแผ่นภาพนั้นที่มันเกี่ยวข้องกัน งงปะนี่ก็งง สมมติว่าได้รูปสตรอเบอรี่ Strawberry เนี่ย เราต้องอธิบายภาษาอังกฤษว่าเราจะใช้มันทำอะไรที่ไม่ใช่ strawberry คืออะไร I will use strawberry to คิดไม่ออก คือหลักๆเนี่ยคือเขาต้องการให้เรา think out of the box นะคะ แล้วก็ให้ discuss กันประมาณ 3 นาที หลังจากนั้น present ในกลุ่มนะคะทั้ง 3 คน ก็ส่วนของทีมฟ้านะคะ เลือกได้กระจกค่ะ mirror What you gonna do with mirror but you cannot use as a mirror? Good point. Mirror นะคะก็เป็น choice ที่ไม่ยากไม่ง่ายนะ แต่ว่าด้วยความที่ time permitted เวลาจำกัดเราก็ต้องคิดแล้วก็แบบว่ารวบรวมผลนะคะ ให้ได้ออกมาเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดของทั้ง 3 คนในทีมนะคะ ทั้ง 3 คนนี้สามารถช่วยกันนะคะ และนำทีมนี้ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะ คือถ้า 3 คนไม่ร่วมมือกันเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตกรอบหมดเลยก็ได้ เออ ก็เลยเลือกหนึ่งคนเป็นกระจกเป็นคล้ายๆ transportation นะคะ เป็นวาร์ปกระจกวาร์ปคือสามารถไปที่ไหนก็ได้บนโลกนี้อะไรอย่างนี้ อีกคนเขาก็จะแบบ ฉันก็จะใช้กระจกเดินทางไปดูไบ ไปสำรวจเมือง ไปสำรวจ aircraft ฉันจะใช้กระจกเดินทางไปหาพ่อแม่ของฉันอะไรอย่างนี้ ส่วนฟ้าใสนะคะ ก็จะใช้กระจกเป็นลืมอีกแล้วอ่ะ ฉันจะใช้กระจกทำนายอนาคตค่ะ เป็น fortune teller mirror นะคะ so I can see myself where the red hat with your airline and works above 39,000 feet. สั้นมากเพราะพูดไม่ออก สั้นมากเพราะคิดไม่ได้ สั้นมากเพราะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็คือประมาณนั้นก็คืออะไรก็ได้ที่ relate to airline เขาจะชอบ คือเหมือนเราลิงก์วัตถุนู่นนี่นั่นให้แบบดึงตัวเองแล้วแบบ เฮ้ย ฉันใช้กระจกแบบ เป็นแบบทำนายอนาคตตัวเอง แล้วก็ฉันเห็นตัวเองในกระจกว่าเป็นแอร์สายการบินอยู่ <laughs> คิดมาแล้ว ผ่านสามคนเลย ผ่านเข้ารอบ
ทุกคนคะ แอร์ป้าขออนุญาตจบ EP 3 แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันภาคหน้านะคะ Don't forget to subscribe, follow and like and share my videos. Good night ค่ะ บ๊ายบาย See you EP 4. Mwah, mwah.